กรอบนะเพื่อนๆ เราก็จะหั่นแบบ ออกไปแบบนี้ กรอบเลย น่ากินมากนะครับ หอยทอดวันนี้โอ้โห
ตายเลย
น่ากินมากตายไปเลย ใส่พริกไทยไปหน่อยนึง
นี่อยู่นี่
โอเคใส่ผักไปหน่อยนึง ก็น่ากินแล้วครับเพื่อนๆ หอยทอดสูตรคุณเก๋ครับนี่
น่ากินมาก
กรอบๆมันหยุดเลยจ้า ได้แล้วนะจ๊ะนี่ได้แล้ว กุ้งกับปลาหมึกเตรียมพร้อมแล้วที่จะเมนูผัดไทยทะเลแต่งจานเสร็จแล้วแล้วใส่ใบกุ้ยช่ายนะครับใส่ถั่วลงไปใส่มะนาวจากครึ่งซีก กลายเป็นผัดไทยทะเล รวม ไปชิมกัน สวัสดีครับเพื่อนๆแก้วอายุน้อยร้อยโล channel นะครับนี่พบกันวันสงกรานต์วันอากาศร้อนก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องอายุน้อยร้อยโลรวมถึงสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาถ่ายรายการกันกับที่บ้านน้องเก๋นะครับจัดเมนูพิเศษเต็มๆสงกรานต์จุกๆแน่นๆเมลอนแน่เลย <laughs> นะครับมาดูกันก็วันนี้กับเมนูพิเศษนะครับน้องเก๋ทำเป็นในส่วนของหอยทอดนะครับผัดไทยนะครับแล้วก็ ผัดไทยทะเลนะครับแล้วก็ออส่วนนะครับไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วจากปากน้ำเลยเรามาดูกันว่าวิธีการทำทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไปดูสูตรจากช่องอื่นมาแหละนะครับแล้วก็มาลองทำกันดูว่าเมนูนี้จะเด็ดมากน้อยแค่ไหนผู้ชมก็ลองติชมกันได้นะครับให้กำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ โอ้โห
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกเป็นทะเลด้วยนะ
ทะเลด้วย
มีผัดไทยหอยทอดทะเลด้วยนะนี่ปลาหมึกตัวโตๆเลยครับ jumbo size นะครับ jumbo size เลยนะครับของ เพื่อนๆครับเราก็เตรียมเป็น ตัวนี้ก็คือหอยแมงภู่นะ วันหยุดก็จะได้ประมาณนี้เนาะมันไม่มีของเท่าไหร่เนาะ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่นะครับอันนี้ หอยนางรมอันนี้กุ้งเขาเรียกว่ากุ้งขาวเนาะนะไข่ไก่นะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับปลาหมึกสดปลาหมึกตัวใหญ่เลยนะ และได้ถั่วงอกมานะครับ ได้ผัก เนี่ย มะนาวทุกอย่างครบนะครับแล้วก็เส้นนะครับอันนี้กับเมนูวันนี้ก็คือหอยทอดผัดไทยแล้วก็อส่วน นะครับมาลองทำกันดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง
เต้าหู้
เดี๋ยวเราทอดเต้าหู้ไปก่อนตอนนี้ก็เตรียมของเครื่องเคียงทั้งหมดก่อน
ทำน้ำ
อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
น้ำผัดไทยค่ะ
น้ำผัดไทยอันนี้เราจะเตรียม
มีหอมแดงมะขามเปียก
หอมแดง มะขามเปียก
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ก็เคี่ยว
เดี๋ยวน้องเก๋จะเป็นคนเตรียมนะครับส่วนกระทะเราก็จะมี2กระทะอะไรนี่มีอีกกระทะหนึ่งก็เดี๋ยวเราทำเป็นจะทำหอยทอดผัดไทยแล้วแต่
ไป
มี2กระทะนะครับ เหมือนกันเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำเรามาแล้วจะอร่อยหรือเปล่าแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือทำเป็นน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มหอยทอดน้ำจิ้มหอยทอดเขาก็ใช้เป็นตัว
ซอสพริก
ซอสพริก
ศรีราชา
ศรีราชาตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ที่สอง
ตัวที่สองอ๋อโอเคเขาจะใช้ซอสพริกศรีราชาแบบนี้กับน้ำจิ้มไก่
กับน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ซื้อมาแล้ว
ผสมกัน
เอาสองตัวนี้ผสมกัน
จะได้เป็นน้ำจิ้มหอยทอด
น้ำจิ้มไก่กับ ซอสพริกแบบนี้ผสมกันจะกลายเป็นน้ำจิ้มหอยทอดจริงปะวะ เหมือนแบบหลอกลวงหรือเปล่า จริงนะ โอเค นี่ก็ เต็มตัวเดี๋ยวเราเต็มตัวทำกัน น่าจะผสมเท่าๆกันนะเนาะ แล้วน้ำส้มสายชูต้องใส่ไหม ไม่ต้องใส่ วัตถุดิบเราเตรียมพร้อม แป้งแบบ3อย่างมาแล้วด้วยนะครับแป้ง3อย่างจะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับแป้งมันแล้วก็แป้งเท้าแต่ว่าพอดีเมื่อกี้ไปซื้อน้ำจิ้มไก่ก็เลยได้โอกาสไปซื้อ แป้งแบบหอยทอดมาด้วยมาลองทำแป้งหอยทอดดูเลย ในห่อ18 บาทนะครับเดี๋ยวจะลองใช้แป้งหอยทอดดูว่าความกรอบเหมือนกันไหม นะครับวัตถุดิบเตรียมก็ไม่ยากนะ แต่หลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะดูก็ดูเหมือนจะน้อยไม่น้อยนะครับ เยอะเหมือนกัน แป้งสำหรับหอยทอดกันนะครับ เริ่มต้นด้วยคือเทแป้งลงไป ก่อน กะเอาแล้วกันเนาะ อันนี้มันห่อหนึ่งอะ แต่ว่า เราคงใช้หมดไปเลยแล้วกันเนาะ แต่เทครึ่งห่อก่อน ครึ่งห่อเนาะ ประมาณนั้น แป้งตัวนี้นะโอเคแล้วก็เราใช้น้ำเย็นนะครับ เย็นนะครับ ก็ กะเอาเนาะแต่ว่าเอาแบบว่าอย่าใส่มาก แล้วก็คนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเติม คนอย่างนี้ก่อน หูยดูดีอ่ะ <laughs> ดูดีจริงๆอ่ะ ดูดีตรงไหน เดี๋ยวลองดูกัน ทิ้งไม่ไล่ก็ยกทิ้งไป แล้วนะครับเนี่ยคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่เป็น เขาเรียกว่า น้ำมันหอย2 ช้อนโต๊ะลงไปแล้วก็รสดี ใส่ลงไปประมาณช้อนหนึ่งนะไม่ต้องเยอะเพราะแป้งเราไม่เยอะแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปหน่อยนึง พริกไทยขวด คนให้เข้ากัน แบบนี้ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตึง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  แล้วก็เททิ้งจ้ะ คนให้เข้ากัน อุ๊ยมันเหมือนกับว่าน้ำมันหอยมันไม่กลืนเอากลืนกลืนกลืนนี่ คนให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ใส่ผักลงไปไหมหน่อยนึงหรือไม่ต้อง แล้วแต่ใส่นิดนึงเดี๋ยวใส่ต้นหอมลงไปนิดนึงนะครับ พริกไทยเมื่อกี้น้อยลงน้อยไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวตอนทอดเสร็จใครอยากใส่พริกไทยเพิ่มก็ใส่ไปได้ แบบนี้เลยจ้ะ โอ้ มันก็จะไม่จืดนะมีรสชาตินี่ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ นี่หอย แมงภู่ลงไป นี่ตามต้องการ ใครอยากได้เท่าไหร่ก็คือตามนั้นเลยนะจ๊ะ มันแช่เย็นมาเนาะอุ้ยน่ากินนะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่น่ากินนะเนี่ยผสมลงไปให้ค่าเขา เดี๋ยวไข่เราก็ไปตอกใส่ตรงนั้นแล้วกันเนาะ ไม่พอก็ใส่ลงไปอีกเรากินเอง กินเองอะไรเองจ้ะ กินเองอะไรเองใส่ลงไปเลยไปจุกๆ อันนี้เขาบอกว่าเขาทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแกะให้เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นหอยแบบ ไม่
สด
หอยสดเป็นหอยแมงภู่สด
หอยแมงภู่สด
ไม่ต้องมาแกะเองง่ายๆทำเรียบร้อย แล้วก็ขาให้เข้ากันทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปทอด น่ากินมากนะครับพองนะอันนี้เราตั้งเตานะ อีกเตาหนึ่งเป็นเตากระทะ หอยทอด ฝั่งนี้เป็นเตา เต้าหู้นี่ เดี๋ยวรอต้องให้มันร้อนควันขึ้นนะถึงจะลง นี่ มันเริ่มฟูแล้วนะเราลงแป้งลงไปอีกนิดนึง โอ้ได้แล้วเนี่ย งั้นเราเทลงไปเลยนะจ๊ะ เริ่มเลย
โอเค
โอ้ยน่ากินนะจ๊ะ เอาทั่วๆนะ
อืม
โอ้ย ง่ายหนึ่งกระทะแล้วเนี่ยเต็มตาทะเลยเนี่ย พอก่อนนี่ แล้วเราก็ตอกไข่ลงไป ตอกไข่ลงไปเลยนะจ๊ะใส่ไข่สองฟองเนาะ ตอกไข่ลงไปจ้านี่ โอ้เราก็ทำได้นี่น่ะไม่ต้องไปต่อคิวแล้วไข่ทอด แล้วก็เอาไข่แบบทำอย่างนี้เนาะ แตกๆทำไข่ให้มันเกลี่ยๆแตกๆนี่ ทั่วๆ ใช้กระทะแบนได้นะนี่ เมนูเด็ดมันอย่างนี้ เดี๋ยวรอเกรียมเนาะค่อยกลับ โอ้โหไข่แบบ
ใบ
โอ้ยสองใบ
เต็มเลย
หอมมากเพื่อนๆ กรอบนะอันนี้เราเจาะหน่อย เจาะให้มันแบบว่าให้มันสุกทั่วเนาะ เนี่ยหอมมากตรงนี้ และจุดนี้นี่ เมนูเราทำเองจ้ะ เดี๋ยวเราลองกลับอีกทีหนึ่งเนาะ กรอบนะเพื่อนๆเราก็จะหั่นแบบ ออกไปแบบนี้ กรอบเลย น่ากินมากนะครับ ทานมากครับเพื่อนๆโอ้โห น้ำมันเยอะไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเรากรองออกนะ
เดี๋ยวเรากรองออก
เราจะกรองออกอยู่แล้ว น่ากินมาก บายเชฟเก๋นะคะนี่เชฟเก๋เอาอีกแล้วค่ะวันนี้ประเดิมมันหยุดหอยทอด
หอยทอด ทุกอย่าง
ผัดไทยอส่วนจะทำ3เมนูให้ดูเลยเนาะอส่วนด้วย หอยทอดคือน่ากินมากเพื่อนๆตอนนี้แบบ
เอาออกก่อน
พร้อมแล้วแหละ ไปที่กรองก่อน ให้มันแห้งๆนะ ได้แล้วหอยเมนูหอยทอดเราได้แล้ว เราก็มาผัดถั่วงอกกัน มาผัดถั่วงอกกัน ลงเลย ถั่วงอกแล้วแต่ชอบไปนะสุกไม่สุกสุกกลางสุกน้อยสุกมากใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ ผักไปหน่อยอ่ะ แค่นี้เองเตรียมแค่นี้
หอมหอมมาก
ไม่ยาก นะครับ ขึ้นเลย
พอให้สะดุ้ง
ในรุ่งนะครับแล้วก็ขึ้นจานเลย แบบนี้ เดี๋ยวเราไปแต่งจานกันนะจ๊ะเพื่อนๆ หอยทอดวันนี้โอ้โห
ตายเลย
น่ากินมากตายไปเลย ใส่พริกไทยไปหน่อยนึง
นี่นี่อยู่นี่นี่
โอเคใส่ผักไปหน่อยนึง ก็น่ากินแล้วครับเพื่อนๆ หอยทอดสูตรคุณเก๋ครับนี่
น่ากินมาก
กรอบๆมันหยุดเลยจ้า ซอสสำหรับหอยทอดน้ำจิ้มไก่
นี่น้ำจิ้มไก่ ใส่สองกระบวยเลยนะ
โอเค เราลองก่อนนะใส่2กระบวยก่อน น้ำจิ้มไก่นะครับ2กระบวย
แล้วก็ต่อด้วยซอสพริกสอง
แล้วก็ซอสพริกไป2กระบวยเอาเท่ากันนะ1 ต่อ 1ซอสพริกนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ
แต่ว่าศรีราชาจะอร่อยกว่า
ศรีราชาจะอร่อยสุดเนาะโอเค
ตัวนี้ แล้วก็คนเข้ากัน
แล้วคนเข้ากัน
มันจะมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนิดนึง
ผสมกันพอดี
มันก็จะไม่เผ็ดมาก
ลองชิมนะต้องชิมเนาะ น้ำจิ้มกันนี่น้ำจิ้ม หอย อร่อย มาเก๋ชิม
อร่อยเลย
มันจะมีความแบบเผ็ดเปรี้ยวเป็นผสมเปรี้ยวๆเป็นมันอร่อยแล้วเนาะ
เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง อร่อย
โอเคเดี๋ยวก็ราดกับหอยชิมกับหอยเลย หอยทอดนะครับ
กรอบมาก
กรอบไหมเนี่ย กินไปชิมไปทำไปนะ
อืม
อร่อยเนาะ
กรอบกรอบ
กรอบอร่อยนะครับใช้ได้เลย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไปนิดนึงอ่ะกินกับน้ำจิ้มดูเข้ากันไหม
ลองนิดนึง อืม
โตๆเลยนะจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ มีความกรอบนะอร่อยเนาะอุ้ยผ่านนะจ๊ะกับเมนูหอยทอด
อืมอร่อย
ส่วนนะครับนี่ ก็คือเปลี่ยนจากหอยแมงภู่เป็นหอยนางรมแต่ว่าทอดจะนิ่มๆถ้าเป็นตัวอส่วน ตั้งน้ำมันเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ใส่แป้งเดี๋ยวก็ใส่หอยลงไป นะครับจะแตกต่างจากหอยทอดตรงที่ว่าเราไม่เน้นกรอบนะเราจะทอดแบบนิ่มแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหอยนางรม เรา ยี่ได้เลยเก๋ใส่ไข่ด้วยจ้า ไข่ไก่จ้า วางอยู่ไงไข่ไก่ ไข่ไก่ฟองหนึ่ง หรือสองฟองแล้วแต่เลยนะจ๊ะเหมือนเดิมเลยเกลี่ยค่ะ เกลี่ยไข่ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้ะอันนี้ อันนี้จะแบบว่า ง่ายกว่าตรงที่ว่าไม่ต้องรอกรอบ เนี่ยเห็นไหมหน้าตาสีสันน่ารับประทานเลยเห็นไหม กลับด้านเดี๋ยวให้หอยสุกนะ นั่นแหละคนให้เข้าๆกัน ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะบอกเลย เพราะเราปรุงมาแล้ว ตัวอส่วนง่าย กว่าที่คุณคิด นี่เพื่อนๆหอยตัวใหญ่มาก
หอยตัวใหญ่ค่ะ
โอ้โห เป้งๆเลยใส่พริกไทยไปหน่อยนึง นี่กับเมนูอส่วนครับ เมนูอส่วนได้แล้วครับ เห็นไหม ใช้น้ำจิ้มเดิมจ้ะ นิ่ม
นิ่มๆก็อร่อย
นิ่มก็อร่อยเนาะ
กินหอยนางรม อืมสดมาก
สดเนาะ
เราซื้อที่ปากน้ำ
ซื้อมาสดๆเลยเนาะนี่ หอยนางรมเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย สดมากเพื่อนๆ อส่วน วันนี้ก็ร้อนนะแต่ก็สู้ หอย ตัวโตเลย พ่อชอบกินอส่วน นะครับนี่ <laughs> หอยทอดผัดไทยอันนี้หอยทอดนะครับแล้วก็อันนี้ออส่วน ทำมาเพิ่มเรียบร้อยแล้วเหลือเมนูอย่างเดียวคือเมนูผัดไทย น่ากินมากเพื่อนๆทานข้าวกัน ส่วนของตัวซอสผัดไทยนะครับ
ใช่
ใส่หอมเจียวก่อนหอมแดงเนาะโอเค
ใช่ หอมแดงเจียวให้มัน
เจียวมันหอมๆเหลืองๆหน่อย
เหลืองๆก่อนหอมๆก่อน
ตามด้วย ได้สิบแบบนี้เอาขึ้นแล้วก็
ใส่
น้ำมะขามเปียกลงไป
มะขามน้ำ
อันนี้เราจะเจียวน้ำมะขามเปียกนะครับ
จ้ะ แล้วก็จะใส่
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
เอาแล้ว
ลงไป
เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆให้มันเปรี้ยวๆหวานๆนั่นเองมันจะเป็นซอสสำหรับใส่ตัวผัดไทยนะครับ
ๆแล้วก็ใส่น้ำ
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป
เคี่ยวไปก่อนนะคะ
แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ซอสปรุงรส
ใช่แล้วก็ใส่ซอส
ลงไปอันนี้เป็นฝาเขียวนะครับ
มันหอยนิดนึง
แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึง มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็รสชาติกลมกล่อม
ก็ใส่
รสดีใส่ไหม แล้วก็ใส่รสดีลงไปด้วยหน่อยนึง
ชูรสไปนิดนึง
ชูรสนิดนึง อย่างนี้ เป็นซอสผัดไทยแล้วเดี๋ยวเรามาผัดไทยกันให้ดูทีเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้วใช้ถั่วเม็ดแบบนี้นะครับมาตำนะครับ แล้วเดี๋ยวใส่ในเมนูผัดไทย ทอด ก็คือเอาสำหรับใส่ผัดไทยอะเนาะแต่ต้องทอดเต้าหู้ก่อน
ใช่
มีเมนูเต้าหู้ทอด ทอดให้เหลืองๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแค่นั้นเอง กุ้งปลาหมึกนะครับกับเมนู ผัดไทยทะเล ที่เราเคี่ยวไว้นะครับของผัดไทย มาทอด กุ้งกับหอยกันก่อน เอ้ยกุ้งกับปลาหมึก เรามาทอดกุ้งกับปลาหมึกกันก่อนโอ้ตัวโตๆเลยนะนี่ กับเมนูผัดไทย ทะเล ได้แล้วนะจ๊ะนี่ได้แล้ว กุ้งกับปลาหมึกเตรียมพร้อมแล้วที่จะเมนูผัดไทยทะเลอันนี้เตรียมผัดไทยทะเลหม้อนี้เลยจ้ะ ดูผัดไทยนะครับนี่ใส่กระเทียมใส่เต้าหู้ลงไป หอมเลยอ่ะ กระเทียมเนาะมันหอมเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ใส่เส้น ลงไป ต้องใส่น้ำไหม
ใส่น้ำเนี่ยค่ะ
ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะน้ำมะขาม เรียบร้อยเลยคั่วไว้ แหม กลิ่นหอมยวนยั่วเลยนะเนี่ยแล้วเส้นมันจะนิ่มเลยนะ
อันนี้เครื่องไม่ครบ
ยังไม่ครบไม่มีกุ้งแห้งนะจ๊ะไม่เป็นไร พอดีว่าวันสงกรานต์หากุ้งแห้งไม่เจอจ้ะ
ใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำไปนิดนึงเพื่อให้เส้นมันนุ่มนะ ตัวนี้ แล้วก็ทำอะไรจ๊ะ
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่ไก่ลงไป1 ฟอง แล้วแต่ว่าใครจะทำเป็นแบบห่อไข่ไม่ห่อแล้วแต่เนาะอันนี้สูตรเราเอง นี่ รอไข่สุกนะ แล้วก็เอาเส้นลงไปเนาะ นี่เลยง่ายนะไม่ยากเพื่อนๆ
ไม่ยาก
ไม่ยากแต่ว่าสีเราจะไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเลยนะเลยไม่เป็นสีแดงๆเหมือนเขานะเพราะบางร้านเขาจะใส่สีแดงๆนะ
ใช่
เราไม่ได้ใส่สี เราเป็นเมนูแบบไม่ใส่สีเลยนะครับเพื่อสุขภาพ
ใส่น้ำกุ้ง
เรามีทะเลอยู่อ้าวใส่ผักเลยเนาะ
ใส่เลย
ใส่ผักไปเลย
ผักสุกแล้ว
เนี่ยแค่นี้เองก็สุกแล้วผัดถั่วงอกให้มันสุกๆหน่อยแล้วก็ใส่ทะเลลงไปนะ
ทะเลจะเพิ่มสีสัน
ไม่ใช่จะเพิ่มสีสันนะจ๊ะนี่ที่เราเตรียมไว้ นี
ใส่ให้หมด่เลยค่ะ
วัวใส่หมดเลยโอ้โห
อืม
นี่ก็
น่ากินมาก
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกด้วยผัดไทยทะเลเลยโห
ผัดไทยซีฟู้ด
พอลงไปแล้วน่ากินมาก
ผัดไทยซีฟู้ด
น่ากินมากเลยนะครับผัดไทยซีฟู้ดนะครับ
เสร็จแล้วค่ะเพราะว่า
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าจาน
โอ้
โหน่ากินมากๆเพื่อนๆไปวางตรงนู้นเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะครัวเล็กไปหน่อยแล้วตอนนี้
อืม
ไปตามไปตัก
อืม
อืม
นี่จานนี้ขอโทษนะเป็นร้อยกว่าบาทนะจ๊ะถ้าจานนี้ค่าขายกันเพราะว่านี่มันจะแบบเมนูแบบ เยอะๆอ่ะ
อร่อย
เออ
เดี๋ยวเราใส่มะนาวลงไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวแต่งจานกันจ้าเพื่อนๆโหน่ากินมาก
อืม
ที่สุดนะครับเพื่อนๆแล้วแต่งจานกันนะครับ ว้าว นี่เต็มๆเลยจ้าวันหยุด ตามใจชอบพ่อบอกอร่อยนะจ๊ะอร่อยเฉย
อร่อยเฉย
อร่อยเฉยกับผัดไทยนี่ อุ้ยแย่งกันกินมึงคืนนี้
อร่อย
อุ้ยเครื่องไม่ครบนะเนี่ยคะเนี่ย
ผัดเครื่องไม่ครบนะเนี่ย
กินแต่เส้นอย่างเดียวยังอร่อยเลย
ปลาหมึก
อืม
มันต้องอยู่มะนาวหน่อยนึง
อร่อย อร่อยเฉย
อร่อยเฉย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องอายุน้อยร้อยโล channel ด้วยนะครับวันนี้กับ3เมนูครบแล้วเนาะ หอยทอดออส่วนแล้วก็ผัดไทยทะเลไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ จ้า บ๊ายบายจ้า